สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ใบจังกับพี่ยีราฟเราจะมาสอนภาษาอังกฤษกันนะคะ ใบจัง เริ่มด้วยใบจังภาษาอังกฤษคำแรก นกภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรอะใบจัง
Bird.
อะไรนะ
Bird.
bird ถูกไหมอะ
Two.
เอ้า ตอบเองด้วย แล้ว หมา ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
Dog.
โอ้โห ได้เลย ยะง่ายไปละ เอาจิงโจ้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
Kangaroo.
โอ้โห kangaroo สำเนียง สำเนียง อ่า ต่อไปกระต่ายล่ะ แปวตายเลย โอ้ ไม่กล้าสู้หน้าเลยครับ ไม่เอาละ ไม่ถามแล้ว กอดอะไรอยู่น่ะ หึมีพี่ยีราฟอยู่ตรงนี้ทั้งคนไปกอดตุ๊กตาหมีตัวใหม่ มันน่าไหมเนี่ย ไม่รักพี่ยีราฟแล้วใช่ไหม
ก็รักเหมือนเดิมแล้ว
รักเหมือนเดิมแต่มีอีกตัว อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหลายใจรู้ปะ จะรักใครเอาสักคน เอาสักตัว ต้องมาพูดเลย ตอบอะไรไม่ได้ก็เงียบ พี่ยีราฟงอนและไม่สนใจแล้ว ไปจริงๆแล้ว ก็ทิ้งไปดิตัวเนี้ยทิ้งไป จะทิ้งไหมไม่ทิ้งยีราฟไป ชิโอ้โห ทิ้งจริงๆ ทิ้งให้มันแน่นะ แล้วไม่ต้องมาเก็บอีกนะ ฮึเข้าใจไหมยีราฟเซ็งอ่ะ ต้องมาทำเป็นขำกบเกลื่อน เนียน
เต้า
ยีราฟกับหมีรักใครมากที่สุด
เต้า
อ้าว ต่อยเขาซะงั้นน่ะ โด อ้วน สรุปว่าวันเนี้ย กระต่ายอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร ข้าม งั้น หมีละกัน ได้ไหม
แบร่
อะไรนะ
แบร่
bear แล้วงูอ่ะ
Snake.
อะไรนะ
Snake.
สาเนก มันเหน่อหรือว่า accent สูงกันน่ะ พี่ยีราฟไม่ค่อยเข้าใจเลย สำเนียงบริติชเขาเป็นอย่างนี้เหรอ ฮะ แล้ว อะไรอีกดีอ่ะ ตัวอะไรดีอ่ะ ให้ แล้วเพนกวินนะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เราไม่รู้
เพนกวินนะรู้ป่ะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้
โอ้โห เรียนตั้งอนุบาลสองแล้วไม่รู้ว่าเพนกวินภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร ไม่เรื่องเลย แล้วม้า ม้า เอางง อะไรนะ อะไรนะเมื่อกี้ได้ยินแว่วๆ ผูกคอตายดีกว่าพี่ยีราฟไปผูกคอตายแล้วบ๊ายบายครับ Rabbit อะแปลว่าอะไร ช่วยขนาดนี้แล้ว ฮะ ไม่ตอบ ติ๊กตัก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  จบการสนทนาเพียงแค่นี้นะครับ อับอายขายขี้หน้ามากเลยค่ะ บ๊ายบาย